สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่ด้วยกันกับเกม Zone4 Extreme อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชานะครับ ทั้งหมด 700 กว่าสิทธิ์ น่าจะได้สุ่มกล่องใหญ่ประมาณ 3 กล่องนะครับ โอเคครับ ผมจะสุ่มสักประมาณให้ดูสัก100สิทธิ์นะ แล้วก็จะตัดไปตอนที่เจอกล่องใหญ่เลยจะไม่ได้ตัดดีเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วให้แบบไปเจอกล่องใหญ่ไวๆแล้วก็ค่อย slow โอเคทุกคนไปกันเลย โอเคทุกคนไป10สิทธิ์แรกกัน อันนี้เป็นของ ID พี่ผมนะ พี่แกให้เอามาสุ่มให้ ผมก็เลยทำคลิปไปด้วย อ่ะ10สิทธิ์แรก โอ้โห บัตรดันล้วน บัตรดัน บัตรดัน ไป20อันนี้ดีหน่อย อันนี้ดีหน่อย ได้ไปกันแตกเยอะดี30โห อันนี้กันแตกเยอะดีนะ โห นี่มีสว่าน3หัวด้วย รอบนี้ไม่เกลือเท่าไหร่40 40อันนี้ก็ได้อยู่ ยังจะมีของแรๆมาไหม อ่ะ50อันนี้เป็นเบ็ด3หัวแล้วแต่บัตรแดงเยอะจัด อ่ะ ดูดิ ของแรแม่งไม่ได้ <laughs> เท่าไหร่แล้ววะ นี่60ป่ะ อ่ะ60หน้ากากเสือถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ร้องกรี๊ดแล้ว70ไม่ค่อยดีอะบัตรแดง บัตรแดง บัตรดันเยอะ80โหอันนี้แดงฉานเลย90ก็พอได้อยู่ อ่ะ10ที่100เนี่ยกล่องใหญ่มาละ อ่ะเรามาสุ่มกล่องใหญ่กัน มาเพื่อนๆ กล่องใหญ่หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องเลยนะเพื่อนๆ มาหน้ากากมังกือ มังกือ มังกือ ไอ้เหี้ยเจ็ดน้ำเงิน เย็ดเป็ด โอ้ my god โอเคทุกคน ตัดไปยาวๆเลยแล้วกัน จะไปสโลว์อีกทีก็ ตอน นู่นน่ะ ถึงกล่องใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ไปกันเลย ดีครับเพื่อนๆ เราก็มาถึงกล่องใหญ่กันแล้ว ไปกันเลย ไปกันเลย ขอหน้ากากมังกือ มังกือ มังกือ อันนี้เป็นสิทธิ์ที่ครั้งที่2แล้วนะเพื่อนๆ มังกือไหม มังกือ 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 อ้าว ไอ้เหี้ยอันเดิม เดะเลย ไม่เปลี่ยนแปลง เย้ย ไปทุกคนไปกันต่อ โอเค มาทุกคน เราได้กล่องใหญ่ไปอีกแล้ว แต่ผมขอแบบ ลองใช้เคล็ดนิดนึง เคล็ด สุ่มสักสองที หนึ่ง หนึ่ง อีกที อีกที โอเค เราไปกล่องใหญ่กัน หน้ามังกรต้องมาแล้วแหละ ตอนนี้ หน้ามังกร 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 มังกร เหี้ย ตู้กับข้าว ตู้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เย็ดแม่ ได้เจ็ตแม่งยังดีกว่าได้ไอ้เหี้ยนี่ โอ้โห เย็ดเปียก โอเค เพื่อน ไปกันต่อ เหลือไม่กี่สิทธิ์แล้วครับ โอเคครับทุกคนแล้วก็เหลือ10สิทธิ์สุดท้ายไปดูกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่า พัง แม่งไม่ได้ของเลยเหี้ยอะไรเลยโอเคครับเพื่อนๆก็ได้ของประมาณนี้ ยังไง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมจิมมี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ